โคตรมหากาพย์ฮายาเต
มาริโอภาคมาอย่างหล่อมึงก็ล่อซะเละเลย
โอ้ได้วันนี้เราจะมาพากย์เป็นมาริโอกันและบัมผีตาโคนดิจิตอล
โอ้โหแสบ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  โอ้โห กูปวดใจปวดใจแทนเจ้าของเสียง
ดิจิตอล <laughs> บอกเลยว่าพี่มาริโอต้องหลั่งน้ำตา
เฮ้ยดูดวิญญาณ คือเดินมาดูดแบบนี้เลยเหรอ
กูก็ไม่รู้กูก็สตันอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยดึงวิญญาณ
เฮ้ยเอลซูเข้ามาตรงนี้สิตรงนี้มี
ฮะ
scope คูณ8นะ
จริงเหรอ
เสร็จกู หลอกลวงกู
ROV บ้านป้ามี scope คูณ8เหรอ
นี่ ถ้าไม่ดีแล้วกลับก่อน
ดึงวิญญาณ
โอ๊ยไปแล้วโว้ย
เฮ้ยฮะจ๊ะเจ๊ตรงนี้มีชุดโกโกวาสวยๆอยู่นะ
ฮะจริงเหรอเฮ้ยและบัมผีตาโขน ชุดโกโกวากูอยู่ไหน
จะหนีไปไหน อยู่ใน
มีใครเจอนาคอสเห็นชุดโกโกวา
อยู่ใน
นา
นี่ไงไม่มีหรอกชุดโกโกวามีแต่เคียวที่ฟาดหน้ามึงเนี่ยเลยเวน
นี่เจ็บใจผมโดนหลอกหลังจากนี้ผมจะไม่เชื่อฟังคำใครอีกแล้ว
ก็ขอให้จริงแบบที่มึงพูดแล้วกันดึงวิญญาณ
เจ้า แย่แย่กูไปละ
เฮ้ยจะหนีไปไหนตุงติ่งกลับมานี่ก่อน
ฮะกลับมาแล้วไง
ขอโทษครับพี่ผมพูดเก่งไปแบบนั้นเฉยๆครับ
ตัวข้าคือสุดยอดนินจาแห่งหมู่บ้านสายหมอกข้าไม่กระจอกนะบอกเลยเชอะเอิงเอ้ยเฮ้อเฮ้ยใช่ไหมฟอร์เรนเนเฟี้ยวนักเหรอ
ดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอล
และปาพิตาโขนเป็นหนึ่งสเต็ปเดี๋ยวรอเลี้ยวใจเย็นล่ะ
อะไร ฮะนี่ไงมันเป็นเหมือนดังสุภาษิตที่เขาพูดไว้ว่าจงเปียวเหลินเดิงบงโปป้ย
แปลว่าอะไรล่ะครับท่านอาจารย์
ชายได้ชายคือยอดชายชายได้ตุ๊ดคือยอดมนุษย์อุลตร้าแมน
เฮ้ยไอ้หนูตรงนี้มีชุดโกโกวาอยู่ด้วยนะกูนี่รีบพุ่งไปอย่างไวเลยโอ้ยไหนว่าชุดโกโกวาเห็นแค่ตีนกี่ตีนวะเนี่ยโอ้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 ย
ฮะ กลางดงตีน
แท้ๆเขาล่อไปมึงก็ยังจะไปเนาะ
อ้าวแต่ถ้าตรงนั้นมีสาวสวยแก้ผ้าอยู่ละท่าน
กูนี่แหละพุ่งไปคนแรกอะ
อ้าว
โดยความที่ว่าเราเป็นเสาหลักของทีมเพราะเราคือ carry เราต้องทำหน้าที่ดีที่สุดเราจะไม่ทิ้งเพื่อนกูไปละ bye
อ้าวไอ้คนที่มันทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงมันจะบินสูงได้ไงวะ
พ่อมึงเป็นเฮลิคอปเตอร์
เติมเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ล่ะ
โดยศักดิ์ศรีของความเป็น carry เราจำเป็นที่จะต้องวัดกันว่าใครหมูใครจ่าใครหมาใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิฟอเรนที่จัดว่าล้ำเด็ดล้ำตึงโอ้ยก็งั้นแหละไม่เห็นจะเด็ดเลย
ปล่อยกูไป ล่ะ ชนะเซชนะเซ ดิจิตอล ดิจิตอล ไปละ จริงไม่เด็ดเหมือนเมียกูเลยใช่เมียพี่เด็ดกว่าเยอะอ้าวล่อเมียกูแล้วไง
พวกมึงนี่ก็ขยันยิงมุกไปดูสีดูแหดอะไรเลยกูฆ่าสอกเลยเนี่ย
โทษทีจังหวะมันได้
แล้วใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะเซ่ฉันนะเซ่เห็นไหมที่พวกมึงยังเล่นเลย
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ โอ้ยเขินกบเกิดแป๊บค่ะเราเร็วทิ้งแม่ง <laughs> ว่าไงจะแกลก
เกี่ยวอะไรกับกู
<laughs> ได้ข่าวว่าลอกกูไปดูชุดโกโกวาหลายรอบแล้วดิเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็แค่เป็นแผนเฉยๆอ่ะแล้วใครอยากเป็น
เศรษฐี
ฉันนะเซ่ฉันนะเซ่เอาสิว่าจังหวะนี้ต้องมีหาขี้แตกกันบ้างแหละ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ เวนเอ้ยระบำผีตาโขนแกเขินไปทีนึง
เฮ้อพอนึกมุกได้ก็ยิงกันเละเทะเลย
กูไม่ยิงหัวพ่อมึงก็บุญเลย แล้วใครบอกว่าผมหมดมุกนี่เป็นไงแค่ดูหนังจีนนำแสดงโดยเดอะเวนจอห์นสันน่ะ
คนจีนบ้านป้ามึงเลยชื่อเดอะเวนจอห์นสันน่ะ
ไม่แน่นะอาจจะเป็นเดอะเวนจอห์นสันแซ่ตั้ง
ตั้งบนหัวพ่อมึงนะ
แล้วก็ชนะแบบ easy โอ้โหเป็นไงบอกเลยยิงมุกกันกระจาย
เฮ้อกูไม่ยิงตากับยายก็บุญหัวมึงแล้ว
จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ยยิงตากับยายไอ้ป้าเขายิงหมากัน
กูไม่กล้าเดี๋ยวจอห์นวิกตามล่ากู